วันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2555 เทศบาลเมืองชุมพรร่วมกับหน่วยตรวจสอบยาเสพติดอำเภอเมืองชุมพร และสาธารณสุขจังหวัดชุมพร ว่าที่ร้อยตรีพิศาล นิลยกานนท์ นายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ประธานในการตรวจสอบสารเสพติด ณ อาคารโอท็อปชั้น 1 เทศบาลเมืองชุมพร ว่าที่ร้อยตรีพิศาล นิลยกานนท์ นายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ได้ดำเนินการตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายพินิจเจริญพานิช ในเรื่องยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานราชการ ที่ต้องไม่ไปพัวพันยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และนำบทบาทหน้าที่ของตนไปทำในสิ่งที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพ หรือผู้ขาย
คือในงานป้องกันนะเพราะว่าเรามีพนักงานต้อง50-60 คนนะครับ ในฐานะผมหัวหน้าฝ่ายผมไปเข้าประชุมความมั่นคงที่จังหวัดบ่อยครั้ง นโยบายโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ไม่ให้ส่วนราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดที่ไปพัวพันกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นผมก็ตระหนัก ในหน้าที่ว่าเราอยู่ตรงนี้มีคนเยอะเนี่ยจะมีพนักงานคนใดมั่งที่ยังเสพยาเสพติด หรือเป็นผู้ค้า กลัวว่าจะเอารถทางราชการไปบรรทุกมั่งอะไรบ้างนะฮะเลยก็ต้องดำเนินการเพื่อให้ทราบว่าบุคคลที่เสพถ้าเสพจริงอ่ะ อย่าต้องการให้ส่งไปฟื้นฟู แต่ถ้าผู้ค้า เราก็คงไม่ไว้ ผู้เสพคนใดถ้ารู้ตัวว่าติด ยาเสพติดก็ให้ระบุชื่อมาว่าจะเข้าบำบัด คนใดถ้าเราแจ้งแล้วไม่รับว่าเสพเราก็จะให้ออกจากราชการ
ซึ่งในขณะนี้นั้น การแพร่กระจายของยาเสพติดได้มีไปในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า ยาไอซ์ กัญชา หรือกระท่อม ซึ่งในวันนี้ได้มีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองชุมพร ในการตรวจสอบสารเสพติดในครั้งนี้ ตรวจพบว่ามีผู้เสพยาเสพติด 3 ราย มีกัญชา 2 ราย และยาบ้า 1 ราย โดยที่ผู้เสพได้รับสารภาพและยินยอมเข้ารับการบำบัด โดยอำเภอเมืองชุมพรได้จัดให้มีโครงการบำบัดผู้ติดยาเสพติดเป็นเวลา 9 วัน 8 คืน ที่ค่ายกองร้อยอส.หรือค่ายรุ่งอรุณ
มี นะครับด้านในมีสเต็ก และก็มีหลอดแยกหลอดทุกคนนะครับหลอดไม่ปนกัน แล้วก็มีน้ำยากันชื้นนะครับ การอ่านผลนะครับเขาใช้ผล negative นะครับ negative ไม่ positive นะครับ positive เนี่ย ถ้าเป็น negative หมายถึงว่าผลปกตินะครับก็คือจะขึ้นในลักษณะสองขีดอย่างนี้ นะครับสองขีดอย่างนี้ขึ้นทั้งตัว C แล้วก็ตัว T
เขาจำเอาเอง
แต่ถ้าเป็น positive มีสาร ยาเสพติดนะครับ
เรียก 114 มาก่อน
มีสารเจือปนหมายถึงว่า น้ำยาจะขึ้นที่ตัว
ห้องน้ำมัน
C อย่างเดียว
ต้องล็อก
ขึ้นขีดเดียว
เรียก110 มาก่อนนะ
นะครับ อันนี้
จากที่เจ้าหน้าที่เราตรวจพบ ยาบ้าหรือกัญชาในปัสสาวะแล้วนะครับ ทาง ฝ่ายปกครองก็จะดำเนินการส่งตัวผู้ติดยาเสพติดเนี่ยไปบำบัดที่ค่ายกองร้อยอส ซึ่งเรียกว่า ค่ายรุ่งอรุณ เราจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2555 ท่านใดที่คิดว่าใช้สารเสพติดไม่ว่าจะเป็นกัญชา ยาบ้า ยาไอซ์หรือ สิ่งใดก็ตามแต่ที่ผิดกฎหมาย สามารถ ที่จะสมัครใจ เข้าบำบัดเองก็ได้นะครับ โดยติดต่อท่านนายอำเภอโดยตรง ข้อมูลทั้งหมดจะเป็นความลับ ทางกองร้อยอสที่จะดำเนินการอบรมเนี่ยทั้งหมด ใช้เวลา 9 วัน 8 คืน นะครับ ฟรีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่นอน นะครับ
ในเวลาต่อมาว่าที่ร้อยตรีพิศาล นิลยกานนท์นายกเทศมนตรีเมืองชุมพร และนายธาดา ธนสมบูรณ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองชุมพรเขต 3 ได้ออกพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุ ในชุมชนสร้างสุขและชุมชนทุ่งธรณี ซึ่งในวันนี้ตามชุมชนก็มีกิจกรรมประจำเดือน ที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีการตรวจสุขภาพ สันทนาการและทานอาหารร่วมกัน บรรยากาศในการร่วมกิจกรรมวันนี้ก็ดูอบอุ่นยิ้มแย้มแจ่มใส นายกเทศมนตรีเมืองชุมพรได้นำของฝากมาให้ผู้สูงอายุ หลังจากที่ไปภารกิจที่กรุงเทพกลับมา และพูดจาปราศัยกับผู้สูงอายุอย่างเป็นกันเอง
พี่สาวมาเป็นประธานชนและเป็นชุมชนที่ตั้งใหม่ ใช่ไหมความ เหนียวแน่นความกิจกรรมแบบนี้ถือว่า โอเคนะอยากจะให้ มีต่อไปนะส่วนผมถ้ามีโอกาสแวะเวียนก็คงจะมาพบปะนะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิราชขอขอบคุณพี่สาวนะและทุกๆคนนะครับถือว่าอย่างน้อยๆก็ได้มาพูดคุยกันนะ สังเกตไหมไม่ใช่ว่าเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้ ไม่จริงๆนะเราก็สังเกตเวลาทำกิจกรรมอื่นๆโดยเฉพาะพี่สาวเนี่ย ความตั้งใจสูง ผมไม่ จากโรงเรียน เรียน เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลชุมพรเขตลมสัก ของและสุขชุมชน อยู่ใช่เลยนะแล้วก็เข้ามาครับเข้ามา ได้เลยได้เข้า เรียกนะเอามาได้
ของฝากครับ